เรียน ท่านคณะกรรมการ ประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพทุกท่าน กระผม นายภูธนันท์ ธาดาธรรมวรากุล ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนปากคาดพิทยาคม อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา บึงกาฬ โดยกระผมได้รับมอบหมายให้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาพระพุทธศาสนา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สภาพของการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมาพบว่านักเรียนส่วนหนึ่งมีแนวคิดและทัศนคติในเชิงลบเกี่ยวกับรายวิชาพระพุทธศาสนา ในแนวคิดที่ว่าเรียนไปแล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรในชีวิตประจำวัน ซึ่งกระผมเองเป็นครูสอนในรายวิชาพระพุทธศาสนา จึงเล็งเห็นสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นจากแนวคิดของนักเรียนกลุ่มดังกล่าวนี้ จากสภาพปัญหาดังกล่าว กระผมจึงเกิดแรงบันดาลใจในการที่จะแก้ปัญหาและพัฒนากระบวนการคิดอย่างมีวิจารณญาณให้นักเรียนได้มีแนวคิดและทัศนคติในเชิงบวก ต่อรายวิชาพระพุทธศาสนา เพื่อให้สามารถเข้าใจได้ว่าหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามีอยู่ทุกที่ในสังคมของเราและทำให้สังคมน่าอยู่ ลดปัญหาในสังคมลงได้ กระผมจึงได้นำกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ ห้า เอส Constructionism มาให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเป็นขั้นตอน โดยมีทั้งหมด ห้า ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง คือจุดประกายความคิด Sparking เป็นการเชื่อมโยงความรู้เดิมสู่ความรู้ใหม่ ที่เนื้อหาสอดคล้องหรือใกล้เคียงกัน ซึ่งในชั่วโมงที่ผ่านมา ได้พูดถึงสภาพปัญหาต่างๆ ในสังคม และแยกแยะหาสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคม ขั้นตอนที่สอง สะกิดให้ค้นหา Searching คือการกระตุ้นนักเรียนด้วยคำถามหรือปัญหา เพื่อให้นักเรียนได้เริ่มต้นกระบวนการคิด ซึ่งในชั่วโมงนี้ครูก็ได้ตั้งคำถามให้นักเรียนได้ร่วมกันคิดและร่วมกันตอบคำถาม ขั้นตอนที่สาม นำพาสู่การปฏิบัติ Studying คือการสร้างกระบวนการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณของผู้เรียน และร่วมมือกันระดมความคิดในการตอบคำถามตามที่ครูให้มา โดยครูนำคลิปโฆษณาใน YouTube จำนวน สี่ คลิปมาให้นักเรียนในแต่ละกลุ่มร่วมกันระดมความคิดเพื่อใช้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ตามที่ครูกำหนดให้ คือหลักธรรมพรหมวิหารสี่ หลักธรรมอิทธิบาทสี่ และหลักธรรมฆราวาสธรรมสี่ มาวิเคราะห์พฤติกรรมของตัวละครในคลิป เพื่อให้นักเรียนได้เห็นประโยชน์ของหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ขั้นตอนที่สี่ จัดองค์ความรู้ Summarizing คือการนำความรู้ที่ได้จากการร่วมมือกันระดมความคิด วิเคราะห์พฤติกรรมของตัวละครในคลิปอย่างมีวิจารณญาณ จนได้องค์ความรู้ตามที่ครูให้โจทย์ไป แล้วนำมาเรียบเรียงข้อมูลเพื่อนำสู่การถ่ายทอดองค์ความรู้นั้นสู่เพื่อนร่วมชั้นเรียนได้เรียนรู้ร่วมกัน ในขั้นตอนที่ห้า นำเสนอควบคู่การประเมิน Sharing เป็นการถ่ายทอดความรู้ที่ได้จากการทำงานและเรียนรู้ร่วมกันในกลุ่ม แล้วนำมาเสนอหน้าชั้นเรียน พร้อมกับการประเมินผลความรู้ที่นักเรียนได้นำเสนอไป รวมถึงนักเรียนและครูร่วมกันสรุปผลการเรียนรู้ จากการจัดกิจกรรมดังที่ได้กล่าวมาพบว่า นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักธรรมที่ครูกำหนดให้เพิ่มมากขึ้น สามารถพัฒนากระบวนการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณให้แก่นักเรียนได้อย่างชัดเจน จากการนำเสนอผลการวิเคราะห์พฤติกรรมของตัวละครในคลิปว่าตรงตามหลักธรรมในข้อใด และหลังจากที่ครูตรวจใบงานกลุ่มและใบงานรายบุคคลพบว่านักเรียนสามารถตอบคำถามได้ตรงประเด็นและชัดเจนถึงความเข้าใจในหลักธรรมคำสอน และทำให้นักเรียนเข้าใจแล้วว่ารายวิชาพระพุทธศาสนานั้นสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังช่วยพัฒนาและส่งเสริมให้คนในสังคมมีจิตใจที่ดีงาม ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เบียดเบียนกันน้อยลง ปัญหาต่างๆในสังคมก็ลดลงตามไปด้วย สอดคล้องกับตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ครูคาดหวังไว้ กระผมขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน สวัสดีครับ